สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับรายการ
ไขความลับ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปไขความลับที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวเพื่อทำความรู้จักกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริษา ทูขุนทดนะคะ รหัสนักศึกษา 125 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววราภรณ์ พวงสันเทียนะคะ รหัสนักศึกษา 124 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภิรัญญา สมควร รหัสนักศึกษา 123 ค่ะ
และดิฉันนะคะ นางสาวนันทิวา เจ๊กมีค่ะ รหัสนักศึกษา 116 ค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาไปพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินค่ะ เพื่อไขปริศนาสุดมหัศจรรย์นี้ว่าทำไมไม้ถึงสามารถกลายเป็นหินได้ค่ะ ไปกันเลยไหมคะ ไปกันเลย
พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน จังหวัดนครราชสีมา ตั้งขึ้นเพื่ออนุรักษ์และจัดแสดงซากไม้กลายเป็นหิน และฟอสซิลสำคัญของภาคอีสาน เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2551 โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พิพิธภัณฑ์อยู่ภายใต้การดูแลของสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหิน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นหนึ่งใน 8 พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินของโลก และเป็นแห่งเดียวในของประเทศไทย ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมาด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็มาถึงข้างในของพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินแล้วนะคะ ที่นี่นะคะมีของที่น่าสนใจเยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะไม้กลายเป็นหินที่แข็งมาก แข็งกว่าใจแฟนเก่าหนูอีกค่ะเดี๋ยวเล่นค่ะ แล้วก็เราไปติดตามชมข้างในกันเลยค่ะ
จุดที่ 1
ค่ะนี่นะคะเป็นจุดแรกค่ะ ห้องเกียรติคุณไม้กลายเป็นหินค่ะ แล้วเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะรวบรวมไม้กลายเป็นหินตระกูลปาล์มและไม้กลายเป็นหินจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ภายในนะคะมีการจำลองส่วนประกอบของลำต้นพืช และจำลองท่อลำเลียงน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสไลด์ลงมาได้นั่นเองค่ะ
และนี่นะคะ
คือจุดไฮไลท์ช่องแรกนักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดค่ะ
จุดที่สอง
นี่นะคะคือจุดที่2นะคะ นิทรรศการสถาบันพระมหากษัตริย์ การอนุรักษ์ไม้กลายเป็นหินนะคะ โดยมีหลักฐานการอนุรักษ์ไม้กลายเป็นหินมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 และนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 รวมถึงแรงผลักดันจากพระปณิธานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โดยการอนุรักษ์ไม้กลายเป็นหินค่ะ
จุดที่สาม
สำหรับตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ 3 นะคะ คือห้องฉายแอนิเมชัน5 มิติค่ะ เป็นเรื่องราวจักรวาลและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลกค่ะ ทุกท่านจะได้สัมผัสกับการรับชมแบบ 5 มิติ การมองเห็นการเคลื่อนไหวและลมร้อนค่ะ ในช่วงอุกกาบาตพุ่งชนโลกหรือภูเขาไฟระเบิด ก้อนอุกกาบาตจะลอยกระเด็นออกมา นักท่องเที่ยวก็ต้องคอยหลบค่ะ พื้นที่นั่งก็จะสั่นเคลื่อนไหวได้ มีไอร้อนเป่าออกมา นักท่องเที่ยวก็จะได้รู้สึกถึงความร้อน ซึ่งห้องนี้นะคะ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเสมือนจริง ที่มีความตื่นเต้น ซึ่งพลาดไม่ได้เลยค่ะ
จุดที่สี่
จุดที่ 4 นะคะ จุดนี้คือห้องกำเนิดไม้กลายเป็นหินนะคะ จุดนี้เป็นวิดีทัศน์เรื่องการเกิดไม้กลายเป็นหิน โดยจำลองการเกิดไม้กลายเป็นหินที่บ้านโกรกเดือน 5 ใช้เวลารับชมเพียงแค่ 4 นาที ก็จะเข้าใจได้เลยว่าไม้กลายเป็นหินเกิดขึ้นได้อย่างไร ไปรับชมกันเลย
จากการดูวิดีทัศน์นะคะ สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ ไม้สามารถกลายเป็นหินได้เมื่อถูกฝังอยู่ใต้ดินเป็นเวลานาน น้ำใต้ดินที่มีแร่ธาตุซึมเข้าไปแทนที่เนื้อไม้ทีละน้อย จนกลายเป็นหินอย่างสมบูรณ์ กระบวนการนี้พบได้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทำให้เกิดไม้กลายเป็นหินจำนวนมากขึ้นค่ะ จนจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินขึ้นนั่นเองค่ะ
จุดที่ห้า
จุดที่ 5 นิทรรศการไม้กลายเป็นหินอัญมณีของโคราช จุดนี้แสดงไม้กลายเป็นหินมะค่าโมง ที่มีการตัดขัดเคลือบเงา เพื่อเห็นสีสันที่สวยงามของเนื้อไม้ มีลักษณะเป็นเนื้อโอปอ มีความสวยงามของอัญมณีไม้กลายเป็นหิน ซึ่งถือเป็นจุดเด่นหรือไฮไลท์ของไม้กลายเป็นหิน จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดการแสดงการนำฟอสซิล ไม้กลายเป็นหินมาตกแต่งเป็นเครื่องประดับ เครื่องมือ เครื่องใช้ นอกจากนั้นยังมีไม้กลายเป็นหินจากยุคต่างๆ มาจัดการแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเรื่องไม้กลายเป็นหินจะเป็นแค่ตำนานนะคะ แต่ที่ไหนได้ของจริงอยู่ตรงหน้าเราเลยค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เราไม่กลายเป็นหินตามแน่นอนค่ะ ใครที่อยากเห็นของจริง ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนะคะ ทั้งได้ความรู้ได้ความสนุกแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ถึงเวลากูเข้ามาย ใส่สะโพกโยกย้ายแล้วก็วัดทำบุญเพราะกูไม่อยากจะโชคร้ายถ้ามึงดูดเยอะเกินมึงระวังจะเป็นโรคร้ายดูตูดเยอะเกินมึงระวัง